ค่ะนักเรียนนะคะวันนี้นะคะในคาบวิชาฟิสิกส์นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง งาน เนื่องจากแรงไม่คงตัวนะคะ จากที่เราเรียนในคาบที่ผ่านมานะคะ งานที่เราคำนวณได้นะจะเป็นงานเนื่องจากแรงคงตัวนะแรงมีค่าเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะยกตัวอย่างเช่น F เท่ากับ 10 นะคะ F เท่ากับ 15 นะคะอย่างนี้นะคะแต่ในชีวิตประจำวันในความเป็นจริงแล้วนะแรงนะคะไม่ได้มีขนาดคงตัวตลอดเวลานะอาจจะมีค่า เปลี่ยนแปลงขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงลงก็ได้นะคะ ในคาบนี้นะคะเราก็เลยจะมาเรียนเรื่องงานเนื่องจากแรงไม่คงตัวนักเรียนดูรูปนะคะ ในหน้า 76 นะคะ รูป 5.5 นะ กราฟระหว่างขนาดของแรงคงตัวนะ F0 กับตำแหน่ง x นะคะ อันนี้เป็นกราฟระหว่าง F กับ x นะโดยที่ ในแนวแกน x นะคะจะเป็น x คือการกระจัดนะคะในแนวแกน y จะเป็น F ก็คือแรงนะคะ การหางานเนื่องจาก <coughs> ขออภัยนะ อันนี้จะเป็นแรงคงตัวนะการหางานเนื่องจากแรงคงตัวก็จะหาได้2แบบนะคะก็คือหาได้จากสูตรนะคะ W เท่ากับ F delta x นะหรือหาได้จากพื้นที่ใต้กราฟนะระหว่างแต่ต้องเป็นกราฟระหว่าง F กับ x เท่านั้นนะคะ ตรงนี้นะดูนะคะ มีแรง F0 นะคะทำให้ เคลื่อนที่จาก xi ไปที่ xf นะซึ่งในพื้นที่ที่เป็นสีเทานี้นะ จะเป็นงานนะคะก็คืองานก็จะมีค่าเท่ากับ พื้นที่สี่เหลี่ยมนะคะพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ก็คือกว้างคูณยาวนะคะงานก็จะหาได้2แบบนะก็คือ จากสูตรนะคะ F คูณด้วยเดลต้า x แล้วก็ เท่ากับพื้นที่ใต้กราฟนะระหว่าง F กับ x นะซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะก็หาได้จากสูตรกว้างคูณยาวหามาแล้วผลการคำนวณจะมีค่าเท่ากันนะคะอันนี้เป็นงานเนื่องจากแรงคงตัวนะในรูป 5.5 นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ งานเนื่องจากแรงไม่คงตัวนะคะแต่ว่า มีค่าเปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอนะคะนักเรียนดูใน รูป 5.6 นะเป็นกราฟระหว่าง แรงดึงกับตำแหน่งสปริงนะคะ โดยที่แรงจะเพิ่มตั้งแต่ 0 จนถึง 10 นิวตันนะคะแล้วก็เคลื่อนที่ได้การกระจัด 0 ถึง 0.1 เมตรนะคะ จากตรงนี้นะคะ แรงนะคะที่ใช้นำมาใช้ในการคำนวณนะจะเป็นแรงเฉลี่ยนะซึ่งแรงเฉลี่ยจะมีค่าเท่ากับ แรงที่ตำแหน่งเริ่มต้นนะก็คือ0นะบวกด้วยแรงที่ตำแหน่งสุดท้ายนะคะก็คือ10นะหารด้วย2นะคะ คูณ ดูนะคะเรียน งานของแรงนี้เท่ากับแรงเฉลี่ยคูณการกระจัดแรงเฉลี่ยก็คืออย่างที่บอกไปแล้วนะ0บวก10หาร2นะคะก็คือ0บวก10ก็เป็น10นะคะ10หาร2ก็เป็น5นะส่วนการกระจัดที่ได้ก็เป็น 0.1 นะคะ5คูณด้วย 0.1 ก็จะเป็น 0.5 จูลนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้หาได้จากรูปนะคะหาได้จากรูปงานหาได้จากรูปนะคะเขาบอกว่า เมื่อพิจารณาพื้นที่ใต้กราฟระหว่างนะคะ0นะคะถึง 0.1 นะคะก็จะเป็นพื้นที่ของ รูปสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งการหา พื้นที่รูปสามเหลี่ยมก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1 2คูณฐานคูณสูงนะก็จะได้ว่าพื้นที่สามเหลี่ยมนะคะ ABC จะมีค่าเท่ากับเศษ1 2คูณฐานก็คือ 0.1 นะคะคูณสูงก็คือ 10 นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ 0.5 จูลนะคะ นั่นคือนะคะเพราะฉะนั้นนะคะงานของแรงไม่คงตัวนะแต่เปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอนะ จะหาได้จากพื้นที่ใต้กราฟนะคะระหว่างแรง กับตำแหน่งนั่นเองนะเช่นเดียวกับกรณีของแรงคงตัวนะ นักเรียนนะคะในกรณีนี้นะคะถ้ามันเป็นหลายๆรูปนะคะเราก็เอามาบวกกันนะโดยการบวกนี่คือบวกลบตามเครื่องหมายไปเลยนะคะเดี๋ยวเรียนมาดูนะคะ นี่อันนี้เป็นงานของแรงไม่คงตัวนะคะมีค่าเปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอนะคะเราก็จะมันอาจจะทำได้เป็นหลายๆรูปนะคะ เราก็อาจจะหาพื้นที่ใต้กราฟได้จากเอาแต่ละรูปมาบวกกันบวกกันไปเรื่อยๆนะแต่ถ้ามัน มีเครื่องหมายที่อยู่ช่วงลบนะคะเราก็บวกลบกันตามเครื่องหมายเลยนะคะ นักเรียนนะคะยกตัวอย่างตรงนี้นะอันนี้ครูจะอธิบายอย่างคร่าวๆนะคะ จากตรงนี้นะคะนักเรียนถ้าในการหาพื้นที่ใต้กราฟถ้าเป็นระหว่าง0ถึง7นะคะมันก็จะแบ่งออกเป็น3รูปนะคะนักเรียนก็หา3รูปมาแล้วมาบวกกันตามเครื่องหมายนะคะ แต่ถ้า ตั้งแต่ 0 ถึง 11 อย่างนี้นะคะ นักเรียนก็หามา 1 2 3 นะคะ 4 5 อย่างนี้นะคะ โดยที่ รูปที่ 4 กับรูปที่ 5 นี้ ในการบวกกันมันจะมีเครื่องหมายติดลบนะคะ อันนี้เป็นการอธิบายอย่างคร่าวๆนะคะ